ไปกันที่คณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดเพชรบุรีนะครับมีการห่วงถึงสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ครับพร้อมกับขอความร่วมมือนะครับว่างดจัดกิจกรรมปีใหม่ครับในกิจกรรมในส่วนของกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีพร้อมกับมีการเร่งฉีดวัคซีนทุกกลุ่มเป้าหมาย นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีครับมีการร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรีครับที่สำนักงานสาธารณสุขของจังหวัดเพชรบุรีพร้อมเปิดเผยถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับว่าสถานการณ์เนี่ยดีขึ้นเป็นลำดับนับตั้งแต่ที่มีการเปิดเมืองมาก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศติดเชื้อโควิดแต่อย่างใดครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเราก็ประมาทไม่ได้ยังคงห่วงถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า และเข้มงวดถึงมาตรการครับในส่วนของการจัดกิจกรรมปีใหม่ก็ได้ขอความร่วมมือให้งดกิจกรรมและให้ยึดนโยบายของสบคเป็นหลักครับทั้งการกำหนดในการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมจนถึงนะครับหนึ่งนาฬิกาของวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ส่วนกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีครับที่จะเป็นการรวมคนจำนวนมากอาจจะสุ่มเสี่ยงครับจึงขอให้พิจารณางดจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีและให้จัดในรูปแบบของออนไลน์ไปก่อนหรือว่าสวดมนต์ข้ามปีที่บ้านเป็นหลักเพื่อที่จะลดความแออัดนะครับ นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรียังได้กล่าวถึงนะครับพร้อมกับบอกว่าเพชรบุรีก็เป็นเมืองท่องเที่ยวทุกด้านโดยเฉพาะการประสบความสำเร็จในการเป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านอาหารของยูเนสโกยิ่งต้องระวังเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในร้านอาหารต่างๆให้มากขึ้นนะครับสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยเพื่อให้นักท่องเที่ยวมั่นใจว่ามาแล้วปลอดภัยจะไม่ติดโควิดไปจากจังหวัดเพชรบุรีครับทางด้านของนายนายแพทย์เพชรเลิกแทนสวัสดิ์ครับนายแพทย์สาธารณสุขของจังหวัดเพชรบุรีก็กล่าวว่าตอนนี้ได้มีการส่งเสริมถึงการเร่งฉีดวัคซีนนะครับชาวเพชรบุรีตอนนี้เข็มที่หนึ่งนะครับก็ฉีดไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเข็มที่สองก็ฉีดได้แล้ว หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมกับมีการเชิญชวนกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มโรคประจำตัวเจ็ดโรครวมทั้งหญิงตั้งครรภ์นะครับหากติดเชื้อจะได้มีอาการที่ไม่รุนแรงมากแต่ถ้ารับวัคซีนนะครับรุนแรงของโรคก็จะน้อยลงทั้งนี้ครับก็ยังมีความกังวลในเรื่องของสายพันธุ์ใหม่ที่จะเข้ามาหรือว่าติดได้ง่ายแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อคลัสเตอร์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นจึงจะเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราทุกคนนั้นจะต้องระวังตัวเองแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังป้องกันตัวเองให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ